ถ้าเกิดว่าผมถามคุณว่าขอ สาม สถานการณ์หน่อยที่คุณแพ้เกม แล้วเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย คุณคงจะนึกไม่ออก เพราะมันเหมือนว่าจะไม่เคยเกิดขึ้น แต่ถ้าผมถามคุณว่าช่วยยกตัวอย่างมา สิบ สถานการณ์หน่อย ที่คุณแพ้เกม เพราะว่าทีม หรือไม่ก็เพราะว่าเกม
Game is so boring, man.
คุณก็คงจะยกตัวอย่างมาให้ผมได้ประมาณ สองร้อย กว่าครั้ง ใช่ไหมล่ะ เมนลีคนที่สร้าง Counter Strike ได้เรียนรู้สิ่งนี้มาโดยตรงในช่วงแรก ๆ เลยที่ Counter Strike หนึ่งจุดศูนย์ ได้เปิดให้เล่นกันในปี สองพัน ลีเนี่ยจะคอยรับฟัง feedback จากผู้เล่นอยู่ตลอด และปัญหาเนี่ยคือไม่ว่า Counter Strike จะมีเวอร์ชันใหม่ออกมากี่รอบต่อกี่รอบก็ตาม ทุกอัปเดตผู้เล่นเนี่ยจะ complain จะบ่นว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันแย่กว่าเวอร์ชันเก่าตลอด แต่ที่ตลกสุดคือพวกเขาเนี่ยจะบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่เกมไม่ได้เปลี่ยนเลยด้วยซ้ำในอัปเดตใหม่ สมมุติอะอัปเดตเปลี่ยนอ่าสีกำแพงอะผู้เล่นก็จะมาบ่นว่าโอ้ยทำอะไรลงไปเนี่ยเปลี่ยนกลับไปเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้เกม lag มากเมนลีก็จะพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้แตะเซิร์ฟเวอร์เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟผู้เล่นกำลังพูดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้
And we're like, we didn't touch anything. What the heck are you talking about?
แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามอธิบายมากแค่ไหนก็ตาม ผู้เล่นก็จะบ่นอยู่ตลอดโอ้ยอัปเดตเวอร์ชันนี้ไม่ดีเลยเปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับขอร้องขอร้อง
This is worse than the last version. Change it. Change it back, please.
โดยเฉพาะเรื่องการ lag ในเกม จนในที่สุดมินลีก็ทนไม่ไหวละ เขาก็บอกว่าโอเค พอกันที อัปเดตต่อไปเนี่ยเขาได้ตัดสินใจว่าจะให้เกมดัดแปลงตัวเลขของค่า ping ผู้เล่นลบห้าสิบ
Subtract people's pings like by, by negative fifty. So, yeah.
หมายความว่าถ้าผู้เล่นมี ping หนึ่งร้อยอ่ะ เกมก็จะบอกแค่ว่าผู้เล่นมี ห้าสิบ ping นะ แล้วรู้อะไรไหมฮะ ผู้เล่นก็บอกว่า เล่นดีมากตอนนี้เกมลื่นสุดๆทำได้ยังไงเนี่ย ping ไม่มีเรียบร้อยเลย ทุกคนเลิกบ่นว่าตัวเอง lag ตลอดถึงแม้ว่าจริงๆเนี่ย ping เขาไม่ได้เปลี่ยนเลย นี่ก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้มินลีรู้ว่าจริงๆแล้ว feedback ของผู้เล่นอาจจะไม่ถูกเสมอไป เพราะพวกเขาอาจจะแค่ใช้ความรู้สึกซะมากกว่าแทนที่จะวิเคราะห์เกมจริงๆ กลายเป็นบทเรียนที่สำคัญมากต่อผู้สร้างเกมหลายๆคน การฟังคำชี้แนะจากผู้เล่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก แต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าอันไหนที่ฟังแล้วควรจะทำตาม หรืออันไหนที่ฟังแล้วควรจะปล่อยมันไป แต่ว่ามินลีเนี่ยก็ลืมนึกถึง ping ที่ติดลบ ใครที่มี ping น้อยอยู่แล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะมีติดลบ ยี่สิบ ping เลย ทุกคนก็ตกใจมากว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นโจกว่าผู้เล่นพวกนี้มาจากอนาคตเลยเห็นทุกอย่างก่อนที่มันจะเกิดขึ้นด้วย ซ้ำ
Like, oh my God, this guy's from the future. You know, he's playing, he's playing from the future.
เรื่องนี้ผมคิดว่าฮามากเลย แต่ผมก็คิดด้วยว่า เอ้า เดี๋ยวนะ จะมีอะไรอีกไหมที่ผู้สร้างเกมได้ทำลงไป เพื่อเป็นการปั่นผู้เล่นอย่างผมบ้างเนี่ย นี่คือบันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุดในเกม Super Mario หกสิบสี่ ในวิดีโอเกม ถ้าหากว่าผมไปถึงส่วนไหนของเกมที่ยังไม่ถึงเวลา ผู้สร้างเกมก็มักจะหาอะไรมากั้นไว้ก่อน ให้ผมรู้ว่าผมยังไม่พร้อม เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ แต่ใน Mario หกสิบสี่ มีไอเดียที่ดีกว่านั้น โดยที่ถ้าผู้เล่นอยากจะขึ้นไปหาบาวเซอร์จะต้องมีดาวตามที่กำหนดไว้ แต่ถ้าคุณมีดาวไม่ครบล่ะ คุณก็ยังสามารถเปิดประตูไปหาบันไดนี้ได้อยู่ดี โดยที่เกมจะไม่บล็อกคุณออก ผู้เล่นหลายคนก็อาจจะคิดว่า เอ้าประตูก็เปิดอยู่บันไดก็สามารถเดินขึ้นไปได้ อย่างนี้ก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีดาวก็สามารถเดินไปหาบาวเซอร์ได้เลยสิ แต่เดินไปแล้วก็เดินไปแล้วก็เดินไป สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือชื่อของบันไดนี้เนี่ยคือ Infinite Staircase หรือบันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นวิธีที่ Nintendo ใช้ในการบล็อกผู้เล่นไม่ให้เข้าถึงส่วนที่เขายังไม่พร้อมได้ฉลาดมากเลย แต่บทเรียนที่แท้จริงของเรื่องนี้เนี่ยก็คือผู้สร้างเกมอย่าไปปั่นผู้เล่นมาก เพราะเขาจะหาวิธีเอาคืนจนได้ละแน่นอนเพราะ Speedrunner ของเกมนี้ได้ค้นพบวิธีในการขึ้นไปหาบาวเซอร์โดยที่ไม่ต้องใช้ดาวเลย แต่ Mario หกสิบสี่ ไม่จบแค่นี้ ในเกมเนี่ยจะให้คุณตามเก็บเหรียญ ซึ่งจะมีอยู่เหรียญหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า Impossible Coin หรือเหรียญที่เก็บไม่ได้ ดูเหมือนว่า Nintendo เนี่ยพยายามจะทำอะไรกับเหรียญนี้ แต่ว่าก็ยกเลิกไป เหรียญนี้ก็เลยเป็นเหมือนกับเหรียญที่ถูกลืมไว้ในเกม ไปอยู่ในจุดที่ Mario ไม่สามารถไปถึงได้ จนกระทั่งประมาณ สิบแปด ปีผ่านไป ในที่สุดก็มีผู้เล่นหนึ่งคนได้หาวิธีโดยการใช้ glitch เข้าไปเอาเหรียญนี้มาจนได้ ผู้เล่น สอง Nintendo ศูนย์ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เกม Ragnarok Online กำลังมีอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลย โดยการปลดลิมิตคลาสเสริม ยกระดับความสนุกไปอีกขั้นหนึ่ง ไปกับคลาสที่แฟนๆ ของเกม Ragnarok เนี่ย ตั้งตารอคอยกันมา มาดูพวกคลาสเสริมที่กำลังจะมากันสิครับ นี่คือ Night Watch Shiranui กับ Shinkiro Soul Ascetic Sky Emperor Hyper Novice แล้วก็ Spirit Handler นี่แหละครับอีกหกคลาสเสริมในอัปเดตนี้จะมีการปรับสมดุลของสกิลอาชีพหลักให้มันและสนุกแบบต่อเนื่อง แต่นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอัปเดตอีกมากมายเลย ทั้ง episode เส้นทางแห่งคำอธิษฐาน จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องไอเทมใหม่ๆ dungeon ใหม่ เป็น dungeon ที่จะมอบความท้าทายต่อผู้เล่น ซึ่งแน่นอนหมายความว่าจะมีไอเทมสุดแข็งแกร่งอยู่ด้วย ทุกๆอย่างที่ผมพูดถึงไปเนี่ยจะสามารถเล่นได้แล้ววันนี้เลย สามารถไปดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปใน description กันได้เลย ไปสนุกกับ Ragnarok Online กัน ผมรู้ว่ามีแฟนๆหลายคนที่ตั้งตารออัปเดตนี้มานานเลย ก็แน่นอนผมก็ต้องมี item code มาแจกให้กันด้วย เติมได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี หมดอายุวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมานะฮะ ไปกดดาวน์โหลดแล้วก็ใช้โค้ดนี้ก่อนที่วันที่ สามสิบ เมษายนได้เลย โค้ดของช่อง BLUDRANO จะหมดอายุหลังเที่ยงคืน ไปเล่นเกม Ragnarok Online ให้สนุกกันเต็มที่เลย ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ มีตำนานของนักสร้างเกมอยู่คนหนึ่ง ที่บังเอิญว่าเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นนักปั่นจักรยานระดับโลกเหมือนกัน ได้ทำการลงมือปั่นผู้เล่นของเขาไว้แสบมากเลย Kojima ซัน
小島さんはイースリーで披露する映像の。
ก่อนที่เกม Metal Gear Solid สอง เนี่ยจะออกมาในปี สองพันหนึ่ง แฟนๆ ของภาคหนึ่งเนี่ยก็กำลังตื่นเต้นมากเลยว่าจะได้ไปผจญภัยกับ Big Boss หรือว่า Snake อีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวอย่างก็ออกมาการโปรโมทเกมก็เต็มไปหมด ไม่ว่าจะมองไปทางซ้ายคุณก็จะเห็น ไม่ว่าจะมองไปทางขวาคุณก็จะเห็น แล้วในที่สุดพอเกมออกมาทุกคนก็จะได้เล่นเป็น Raiden และหลายคนก็ผิดหวังมากที่ไม่ได้เล่นเป็น Snake ทั้งเกม แต่ว่าจะมีช่วงของ Raiden เข้ามาเกี่ยวด้วย แต่เดี๋ยวก่อนช่วงของ Raiden ที่ผมพูดถึงไปเนี่ย มันคือ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกม Oh my god Kojima
楽しめました。
ก็ไม่แปลกนะที่แฟนๆของ Metal Gear Solid ในปี สองพันหนึ่ง เนี่ยจะไม่พอใจจนลุกเป็นไฟ แต่อย่างน้อยพอเวลาผ่านไปชื่อเสียงของ Raiden ก็จบลงได้ด้วยดี เพราะว่าความเท่ของเขาใน Metal Gear Rising ซึ่งก็โชคดีหน่อยเพราะ Kojima ได้เล่นเขาไว้ซะเยอะเลยใน Metal Gear Solid สอง อ่าหวังว่า Kojima จะไม่ไปทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ ใน Metal Gear ภาคต่อไปภาค สาม จะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า The End ผู้เล่นจะมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นในการฆ่าบอสนี้ คือการรอ เจ็ด วันในชีวิตจริงจนเขาแก่ตาย โอเคผมล้อเล่น <laughs> จริงๆมันมี สอง วิธี สาม วิธีเลยแหละ ที่จะฆ่าบอสตัวนี้ได้ ก็แน่นอนวิธีแบบดั้งเดิมคือการสู้กับบอสตัวนี้จนกว่าจะชนะนั่นแหละ แต่มีอีก สอง เทคนิคที่หลายๆคนที่เล่นเกมนี้อาจจะไม่รู้กัน คือจริงๆแล้วคุณสามารถฆ่า The End ได้ก่อนที่ boss fight จะเริ่มด้วยซ้ำ หรืออีกวิธีหนึ่งคือการรอหนึ่งอาทิตย์ในชีวิตจริงนั่นแหละ แล้วพอคุณกลับมา The End ก็จะตายเพราะอายุขัย ต้องอย่างนี้สิ Kojima ซัน ในตอนที่เกม Diablo สาม เพิ่งจะออกมาใหม่ๆเนี่ย แฟนๆของเกมนี้ก็มีอะไรให้บ่นเยอะเลย ซึ่งหนึ่งในสิ่งนั้นก็คือกราฟิกของเกม หลายคนก็มาบอกว่ามันดูสว่างไป มันดูการ์ตูนมากเกินไป มันไม่ dark มันไม่โหดเหมือนภาคก่อนๆ พอผู้พัฒนาเกมได้ยิน complain นี้บ่อยๆเข้า แน่นอนว่าเขาคงจะไม่ย้อนกลับไปรื้อกราฟิกของเกมทั้งหมดใหม่ แค่เพราะมันดูหน่อมแนมกว่าภาคเก่า สิ่งที่ผู้พัฒนาได้ตัดสินใจทำก็เลยเป็นการกวนผู้เล่น โดยการสร้าง dungeon ที่มีชื่อว่า Whimsyshire เข้าไปในเกม เต็มไปด้วย teddy bear ดอกไม้ยูนิคอร์นหรือว่าสายรุ้ง ที่นี่มันดูสว่างสดใสผิดไปกับบรรยากาศของเกมทั้งเกมเลย มีแต่สิ่งที่แฟนๆของ Diablo เนี่ยไม่ถูกใจทั้งนั้น แต่ก็โชคดีไป เพราะการตอบกลับจาก community ในการประชดครั้งนี้เนี่ยคือการหัวเราะไปด้วยกัน Whimsydale ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่น่าจดจำมากสำหรับแฟนๆของเกม Diablo เลยแหละ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าฮามากเลย ก็มาจาก csgo สอง เอาอีกแล้ว Counter Strike ผู้เล่น Counter Strike นี่โดนหลอกง่ายแล้วเนี่ย <coughs> นอกจากการเปลี่ยนแปลงแค่นิดหน่อย แล้วก็เรียกว่าภาค สอง จะเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเป็นโจ๊กอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่า Overwatch สอง นะผมว่า ในช่วงที่เกมเพิ่งจะถูกแถลงมาใหม่ๆเนี่ยก็ยังมีอีกโจ๊กหนึ่งด้วย หลังจากที่ Valve ได้แถลงว่า csgo สอง กำลังจะมา ทุกคนก็ได้เกิดอาการแตกตื่น เพราะไม่มีใครคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเกมนี้เหมือนเดิมมาเป็น สิบ ปีแล้วแหละ ก็เลยมีแต่คนกังวลว่าโอ้โหเกมมันจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคนที่แข่งขันล่ะ ใครที่เล่นจริงจังใครที่ฝึกมาทั้งชีวิตเนี่ยทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ เกบก็รู้หน้าที่ของเขาดี เขาต้องออกมาแถลงและทำให้ทุกคนใจเย็นลงซะ ตัวอย่างนี้ของ Counter Strike สอง ก็เลยถูกปล่อยออกมา ถ้าเกิดว่าคุณไม่ตายหลายรอบติดกัน คุณก็จะมี Bounty อยู่บนหัว ใครก็ตามที่ฆ่าคุณได้จะได้เงินมากกว่าปกติ จะมีการอัปเกรดให้กับปืน Zeus ด้วย คุณสามารถทำแบบนี้ได้ พวกเขาได้ตัดสินใจว่าจะทำให้การพรางตัวเนี่ยมันไปถึงอีกขั้นหนึ่ง ผู้เล่นสามารถซื้อไอเทมที่ทำให้คุณล่องหนได้ ถ้าเกิดว่าคุณยืนอยู่นิ่งๆ พวกเขารู้สึกว่าตอนนี้เกมยาวเกินไปและอยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสั้นและก็เร็วขึ้น ขอแนะนำรถคันใหม่ในเกม
Okay. Alright, alright, they copied the meme. They did the meme thing. Okay, dude.
ในช่วงแรกของตัวอย่างนี้เนี่ยผมกับหลายๆคนก็ตกใจกันอยู่นะ โอ้โห นี่มันบ้าไปแล้วเหรอแต่ยิ่งดูไปโดยเฉพาะตรงรถเนี่ยแหละ เลยรู้ว่า อ๋อ โอเค เข้าใจละ ตัวอย่างนี้แค่ถูกสร้างมาเพื่อปั่นผู้เล่นแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเราลองถาม Valve ว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับการรับมือเกมเถื่อนล่ะคำตอบของพวกเขาคือเขาไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เพราะพวกเขาเชื่อว่าสาเหตุที่เขาเล่นเกมเถื่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าการจำหน่ายเกมบริการไม่ดีนั่นเอง แค่ทำ service ให้ดีแล้วปัญหาของเกมเถื่อนก็จะหายไปด้วย แต่ผู้พัฒนาเกมของ Game Dev Tycoon เนี่ยมีวิธีการรับมือกับคนที่เล่นเกมเถื่อนที่ต่างออกไป Game Dev Tycoon เป็นเกมแนว Simulator ให้ผู้เล่นได้ไปสร้างบริษัทเกี่ยวกับการสร้างเกมนั่นแหละ ซึ่งผู้สร้างเกมเนี่ยได้ทำเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งออกมา และเอาไปปล่อยให้ดาวน์โหลดกันตามเว็บไซต์เกมเถื่อน เอาไว้แกล้งใครที่อยากจะเล่นเกมของเขาแต่ไปดาวน์โหลดแบบเถื่อนมา โดยที่เวอร์ชันนี้ของเกมพอผู้เล่นได้สร้างบริษัทเกมขึ้นมา บริษัทของเขาจะมีปัญหาใหญ่ที่ทำให้กำไรหาย แล้วปัญหานั้นก็คือมีแต่คนดาวน์โหลดเกมของเขาในเวอร์ชั่นเถื่อน จนในที่สุดบริษัทเกมของผู้เล่นก็จะล้มละลาย ว้าวเป็นเรื่องราวของการเอาคืนผู้เล่นเกมเถื่อนที่ฉลาดและหามากด้วย แล้วในตอนนี้ผู้สร้างเกมก็ได้เอาเวอร์ชันนี้ไปทำเป็นโหมดในเกมหลักด้วย เป็นโหมดที่ยากมากกลายเป็น challenge ให้กับคนที่ชอบเล่นเกม Game Dev Tycoon และต้องการความท้าทายที่สูง ในสมัยก่อนเนี่ยมีข่าวลือที่แพร่กระจายไปทั่วเลย ว่าในเกม Tomb Raider หากคุณใส่โค้ดนี้เข้าไป คุณจะสามารถทำให้ Lara Croft ไม่ใส่อะไรเลย เป็นข่าวลือที่เกมเมอร์หลายคนดันหลงกลไปทำตามดู แล้วพวกเขาก็จะรู้ตัวว่าจริงๆแล้วผู้สร้างเกมเนี่ยกำลังปั่นเขาอยู่ เพราะจริงๆแล้วโค้ดนี้ไม่ได้ทำให้ Lara Croft เนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้า แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นแทนพอคุณใส่โค้ดนี้เข้าไปก็คือกด อาร์ หนึ่ง ค้างไว้ กดเดินไปข้างหน้า กดเดินไปข้างหลัง แล้วก็หมุนตัวไปสามรอบ ตีลังกากลับหลัง ถ้าจะคิดถึงเกมที่ติดตลกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น Borderlands ไม่ว่าจะเป็นในเนื้อเรื่องหรือว่าพวก gameplay ของเขาอย่างเช่นปืนในเกม จะมีปืนแบบ sniper อันนี้ที่จะประชดผู้เล่นเวลาที่ยิงไม่โดน หรืออีกปืนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะปั่นผู้เล่นโดยเฉพาะ เพราะต่อให้ปืนนี้มันดีแค่ไหนคงจะไม่มีใครมาทนใช้หรอกนะ ขึ้นชื่อว่าเป็นปืนที่น่ารำคาญที่สุดในเกมเลย ปืนที่มีชื่อว่า The Bane ไม่ว่าจะเป็นการ reload ปืน หรือการยิงปืนที่น่ารำคาญชะมัด ก็นี่แหละนะ ผู้สร้างเกม Borderlands เป็นอย่างนี้แหละ แต่นี่ก็ยังไม่เท่าอีกปืนหนึ่งที่ผมคิดว่าปั่นที่สุดในเกมแล้วแหละท่านผู้ชมลองฟังกันดูดีๆนะฮะ ตั้งใจฟังเลย พอยิงปืนนี้ออกมาแล้วเนี่ย เพลงนี้มันจะเล่นขึ้นมา อ่ะอันนี้อันนี้ล้อเล่นเองละ ขอขอบคุณ member ทุกคนเลยที่มาเป็นกำลังใจให้ผมในการทำวิดีโอต่อไป คุณแดดดี้ไลออน คุณกระดาษชำระคาน คุณ Off Apps คุณ Review Here คุณมีเปิลวันเดอร์ คุณพงศธร คุณจอห์นนี่เดฟ คุณคามินครับ แล้วก็คุณเวสแลนเดอร์หนึ่งสี่ศูนย์สอง ขอบคุณมากครับผมขาดอีกแค่ member คนเดียวเองก็จะได้เป็น สิบ member แรกของช่องนี้เลย ส่วนผมก็ BLUDRANO เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย